นี่แหละมันเย็นนั่นแล้วยังข่อยสิเมื่อเราบ่บายก่อน
อืม
พูดแล้ว
เมื่อหาผูกงัว
ไปตู่เมื่อเลย
เออเมื่อผูกงัวก็แล้วบัดคำละ
ยังบ่มีคนเนาะ
อืม
งานศพของอ้าย
เฮาเลยบ่ได้มีเด้เจ้าว่าบ่ได้มีหยุดโตบ่ได้
พ่อสาวมุกดาวันพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อหากะมีจักคนนี่ตู้
สบายดี
สบายดีก็บ่สบายเนาะเฮ็ดได้สะอ้ายก็บ่ได้มาได้ว่าคือว่าเศร้าแล้วตอนหนึงน่ะ
มาเลยอันนั้นนี่
เป็นอีกรอบสองได้เนาะปีนี้เนาะ
มันเย็นแล้วช่วงที่ปกติเลยนะมัน
เจ้ามาเห็นอยู่บ่ใจน่ะ
ก็เห็นบ่ทันไปฮอดหน้านี่ไปฮอดหน้าไป
เออ ฮะ
เฮาเต็งมาร่วมบ้าน
กินข้าวก่อนว่ะ
เออ
มาร่วมแล้วเต็งบักขับพาไอ้สู้ด้วยเนาะเต็งถือสายธนาคารเพิ่นย่านเต็งที่
อืม
เต็งรถฝาแพอันชิดน้ำมานี่มาเช็ดคอเพิ่นมาไปคอเพิ่น เพิ่นเหลือตายเต็งรถ
อันน่ะ
ยับหัวออกไปใหม่แล้วเพิ่นย่านเต็ง
เออยังตีงยังปกติบ่ตอนจะมาน่ะ
เฮ้ยพี่ปอบมันย่านเลย
เออ
มันมึงตาเมาให้เต็งรถ ว่าไปแล้วมันย่าน
ช่างเว้าแท้
เอามันย่านพี่ปอบพี่ปอบมันย่านเต็ง
คืนนี้คือว่า ยามตรงยามต้นอยู่บ่ ห่าน
ยามคืนนี่นะ
หักคอดูไรแต่ปากเป็น
อืมกระทันหันแน่เนาะ
เพิ่นก็ย่านแต่เมาตาไม่ใช่ก็เฮ็ดถูหัวไปเสีย
อื
ถูหัวไปหักแกงบ่ไหวแกงบ่แห้งถูหัวไปไปยังร้องเอาน้ำมายังให้กินก็ไปยังร้องร้อง
ม
แต่กี้บ่ได้มือตามแต่เช็ดเดือบๆตาเมาติง
บ่ เออช่างเว้าแท้เนาะ
เดี๋ยวพระเจ้าเพิ่นย่านติงเลย
อื มอืมอืม ใช่ยามเวียกยามงานเนาะเออพี่น้องก็มาช้าแน่
มีอยู่แนวหักคอเรา
คนบ่หลาย
ช่างเว้าแท้
หักคอเราปากบ่ได้เลย
เว้าบ่ได้เลยบ่ตั้งแต่มาแต่นาน่ะ
เว้าบ่ได้เลย แล้วเป็นชุกคนนั้นเว้าได้ไดแต่ว่าโอ้โหละให้ลงให้เจ้า
อืมนั่นแล้วอืม
สู่มาใกล้กูกูสิตายเลยตอนก่อนอันนี้เราเว้าบ่ได้เลย
อืมยังเว้าได้อันนี้บ่เว้าเลย มื่นตาซื่อ
บ่ได้ตาบ่ได้มื่น
เออ
ถ้าถือบ่รูปหน้าเรามื่นสิแต่
ถือว่าหนักอยู่ดีเนาะ
เมาบาทนึง
ว่าปลาก็ได้ดวงได้หลายจนเฮ็ดแห้งเฮ็ดหยังไว้
ป่าเราเห็นแห้งเน่าก็มีใครท่านได้เลือกให้เรียก
อืม
แล้วโทษเมียเราเมียเราสิมาเลือกมานี่ครับโคเป็นยังว่าตอนแรกสิมา
ห่าน เอ
เอาปลาผัวไปกินนั่น
อมื้อ วานบ่หรือมื้อซืนมื้อซืนเนาะฝนตกเนาะ
ไผก็อยากเกี่ยวเข่าผู้นี้ก็เล่นไปทางนั้นนี่เกี่ยวเข่าหน้านี่แล้วเจ้าอยู่น้ำงัวเด้อคอยสิเล่นไปหน้านั้นเล่นไปกู้หน้านั่นสินะ
แม่น อืม ถ้าชาเข้าไปเบิ่งในก่อนเด้อ
ยังแต่เข่างานหน้านี่นะ ถ้าผู้นี้ไปเกี่ยวเข่าบ่ได้ผลปัวนะ
ปลาแล้วก็ปลาแล้วเอือบใส่ผักเทียมไหม
ยังบ่มีคนมาพี่น้องเนาะเพราะว่าประกาศแล้วบ่ประกาศแล้วบ่
ตัดแล้ว
เออ อืม หากก็มีแต่เอื้ออันเอ้ยน้อง สองสามคน
ยังบ่มีไผ
อืม
ไผก็ยังบ่มีไผก็บ่จัก
ว่าหันนั่นลูกก็ยังบ่ได้
ไปก็ยังบ่
อืม
มาเลยเนาะ
เนาะ
เอ้ยได้อยู่ได้กินกา
แบบกระทันหันนะนี่ป้าเนาะ
เอ้าได้อยู่ได้กินเขาก็ไปซื้อมาให้กินบัดห้องครัวกูลอยเดี๋ยวเอามาให้กูกินนี่กูเต้กินรถกูบ่กิน
อืมทันหันดี อื
เอาอยาก
ม
เราบัดเราอยากไงบัดเราเมื่อยเราเป็นนะ
อืม
ยังบ่มีไผมา
อืม
แต่น้องก็อยู่ไกลอยู่ไร่อยู่นายามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ที่แล้วยามเรียกเสียสั้นกับมณีป้าเลยเนาะ
อืม
อืมคือป้าก็ไปเกี่ยวข้าว
ไป
คนละบอน
อืมสั้นกับมณีป้าแล้วคำงอดงอดคือตะกี้ข่อยก็บ่ได้หนีว่า
อืม
ถามว่าไปนอนอยู่บ้านน้อยก็ต้องโทรโลดแล้ว
ชาวมุกดาได้เพิ่นแชตบอกว่าพ่อเสียแล้วอ้าวสร้างว่าแท้ว่ะ
เออ ตอนนี้เนี่ยบอกมันค่ำบอกป้าตาเนี่ย
อืม ตอนเจ้าขึ้นมาบ่
บ่ข่อยลาวสิโทรบ่
เออ
ตอนเจ้าขึ้น
ได้อยู่คำว่า
บอกกันสิเมื่ออ่ะนะ
มานี่บ่ เออบ่แชตน่ะเสียแล้วได้
เออ เออเสียแล้วกันมาแล้วอันนั้น
เสียแล้วเจ้ามาแล้วจังแชตหั่น
เออ กันมาแต่หน้าแล้วอันนั้นมาแต่หน้าแล้วอันนั้น
คำลาโทรได้ลาโทรโลดคำลาเจ็บท้องลาโทรบอกโลด
กันนี้เนี่ยบอกแล้วมันค่ำตัวโทรบอกป้าตาบอกบอกเขาไม่ได้บอกก่อน
ยันแม่นเอาเบิดคืนนี่เนาะ
ลาว่าคำลาเจ็บ
บอกไม่นะบอก
พอมีเว้าแล้ว
ท้องนั่น
เออคันบอกก็มาแล้วเนาะแต่เช้าแต่เช้าก็
บอกแม่แต่ว่า
โยไผก็บ่จักไผก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเว้า
บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิเป็นหนักสินะก็เกี่ยวเขาถ้าเฮาก็ได้
อันนี้เบบปากบ่ได้โลดเด้ เบบปากบ่ได้โลด
แต่ละมื้อก็ทันได้เกี่ยวดอก
ถามว่าเจ้า
อืมช่างเว้าแท้พี่น่ะพี่น้อง
เออ
ใช่ว่าอ้ายก็จากไปไวแท้
อาไว้ได้อาเราจะบอกนั่นมันชบเราติงอย่างนี้ได้
อืม
แต่เว้านั่น
เราจะปากอยู่
เราอยากเว้าแต่เว้าบ่ได้
เออ ปาก
เราเว้าบ่ได้เลย
เดี๋ยวมาเฮ็ดนั่นพูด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 อันนี้ซื้อได้
อื
เออ
ม
บัดนี้ก็น้ำตาเฮงโยก
ว่าไว้ว่าแบบอะไรยังว่าอยู่เลย
น้ำตานะ
น้ำตาย่อยเลย
อ้า
น้ำตาเฮงโยยออก
เนาะ
อยากเว้าเว้าบ่ได้เด้
น้ำตา
น้ำตาย่อยก็นักเลยบัดนี้เนาะ
น้ำตาเราออกได้บาดนี้ว่าหนักเลยก่อนน่ะ
ตะกี้น่ะบ่ได้
อืม
คอยไปจกเบิ่งฮ้อนหำเราบ่ได้มี
ย่อยเนาะ เออ
เออ
อืม
อันนั้นตั้งกระโดดซิแหละคนน่ะ
ว้ายบ่ป้าอันว่าจักโมงเอามาแต่นาน่ะ
มาแต่นาจังได้เฮ้ยข่อยมาแต่เช้าโหมันสิ7-8 โมงแน่เนาะ
อ่า
อันเวลาพวกเขาโทรน่ะน้ำหมอกยังไม่ตก
ตอนจะว่าข่อยไปก็ไป9 โมง
9 โมง 9 โมงกว่า
9 โมง
เพื่อข่อยมาแต่หน้านั่นฮอดละ8 โมงกับโมงเนาะเนี่ย
อ่า
อื
แต่เช้าก็เราเห็น
ม
แล่นทั้งแล่นทั้งย่างข่อยน่ะลูก
ตามเขาตามบ่เห็นคน
อันเอาอันว่าออกซิน่ะใส่บ่ได้เลย
หลาน มาใส่อกซีอกซีบ่มีบัดนี้
อ้าว
แบบเอาไม้อันนี้
เอาใหม่มา
เอามาลงมาใส่โลว่าสิบ่แต่เช้านี่เงอเอาชงเสือมาชบแต่เช้าพุ่น
เอ
ชบ
แต่
อ
เรานั่น
เช้ามันได้
แบบมันบ่ถึกออกซิเด้
ขึ้นหาคนมายางมานี่มาอกซีใส่อีกเอายาสโลมาใส่ แงแงแข้งซ้ำตึม
อื
มันถึกอันนี้ได้มันไม่
ม
มันเข้ากับอันนี้เด้
ถึกได้ เออมันเข้า
มันตีกับตัวนี้เราเด้
มันตีกับเลือดกล้ามมันเด้มันดำเลยเนาะ
อืมหลานกับพ่อโทรบอกแต่เช้าแน่ว่าเห็นอยู่หรอกเพิ่นไปเอาเต้าอบซี่คิดว่าคนอื่นก็มีเนาะแนวเพิ่น
ฮอดเบิ่งฮอดเสียง
ที่ว่าย่าลอกแต่ว่าคนโซหลายอยู่ว่าบ่แม่นดอกไอ้น้องเฮาว่า
แม่นพอ จอดบอกก็ได้อยู่รถ เออพากันเว้าซี้แหล้วบัดนี้ถ้าว่าแน่เราเอิ้นใส่
เราห้องใส่เนาะ
ได้ยินพรพรกะแม่นว่าเราก็ชีวิตเฮาแหละเนาะ
ไป
แล้วว่าบัดเอิ้นเราเอิ้นบัดสุดท้ายพอนั่งกันเด้เราว่า
ไผเฮ้ยเพิ่นน่ะ เออแล้วรถพากันว่า
มาแม่ลานนั้นให้มาก็แต่หน้าคน
บัดสุดท้าย
อืม
พอจะเจ็บวังไงเพิ่นเอามีแต่มัน
เราเลี้ยงตลอดเนาะ
สองแท้อยู่นาน่ะบีบ
เออ
อืม
ใส่เอาบางนั่นซื้อกระแลมหมูเว้นก็มาสองเทื่อสามเทื่อซื้อยาสูบก็มาซื้อให้ลูกนะพอเจ็บบางไดแม่ชักแล้วแล้วตัวเพิ่นมาอยู่แล้วพ่อเฮาว่าไปนำแม่เฮา
อื ม
อืม
ไปนำแม่ได้นั่งเลยคนเข้าข่อยสิเบิ่งงัวท่า
อืม
เออ
หามื้อข่อยสิมาข่อยก็เว้าซิเนาะคำว่าฮอด
เออ
แต่ไปได้จักมื้อน่ะ
ถ้าก็ได้ซองคืนนี่
เออ
คันฮอดหาซะว่าแรงนี่สิมาเอาปลาว่าคิดเนี่ยนะ
เออปลาได้หลายดีปลา
เออว่าเอาอันสวยเท่านี้โทษนั่น
ขังก็มีบ่ขังนี่ก็มีบ่
ฮะ
ขังนี่ก็มีบ่ป่า
อันนี้น้ำขังอ่ะแต่ว่าเขาพกมันืยังเอาไปบ่ได้
อ ม ยามต้นเบิดคืนบ่ต้นบ่หรือตรง
ตอน
ต้อนเพิ่นเน่
เออได้ปลาหลายดีนี่ไปเบิ่งอืม
ตอนมังกรน้องไม้อะเด้เนาะ
ฝนแบบฝนตกเนาะ
ไปเบิ่งเนี่ย
ไปเบิ่งว่าขนาดเราตากใส่ผักเทียมมาข้ามกันแน่นะ
โอ้ยช่างเป็นแท้นี่
เราเห็นนะ
แหน่แบบบ่ได้คิดนะเนาะว่าเราสิจากไวป่านนี้เบิ่งแหน่เฮ็ดปลาแห้ง หือ
ไม่ไปอย่าลืมเด้อปิ้งนี่
ปิ้งใส่นะ
ยัน
เออมีแต่เฮาเตรียมอันนั้นแหละบัดเนาะเว้ย ข้าว
กิน
ใช้เตาตีพุ่นน่ะ
เอาเขาไปถิ่มบ่ได้จ้า
พุ่นน่ะเตาติวจูไผ่ได้เฮ้ยบัด เต้าถ้วยกับแม่
ได้ไผได้ล่างแม่ข่อย แล้วข่อยนี่ปิ้น
ตู้ล้างแม่เพิ่นว่า ใช่ป่า คือบ่เห็นปลา มันก็ตายติขังแบบนี้
แม่นนี่อา
อุ้ยแม่นอีดีมึงแม่ปลานะยามต้นเบิดคืน
ถามตอนเมื่อคืนโอ้
บ่คิดเนาะว่าสิจากไปไวปานนี้
เอาไว้
เออเราจังเฮ็ดกิน อันวันค่ำไปซื้ออันนั้นบ่
ผลมาเลยทางบุญเพื่อนเจ้า
โอ้ยเนาะใช่เอ้ยไปไวว่าแท้อันนี้
โยปวดสว่างกันบ่เนาะ
ฮะ อ้ามืดฝนบ่ซะ
เข้าไปนั่นว่าสิเอาไปแล้ว
เออใช้เอาสิเปิดให้ดอก ป้า เอาเงินใส่มือ
แขนเสือแล้ว
ใส่ถุงเสือไว้ไปจ้าง
จ้างขึ้นสวรรค์ชั้นห้าแต่บนทางมีเด้อ
เออกำเอา เมียง
ยังบ่ทันได้ถึงว่าแรงมาก
นั่นแหละชุมเฮากะว่าข้าวก็คือแก่คืออ่อนแน่โจะ
แล้วก็เกี่ยวกับสิ
แม่นแม่น
หาไปตรงนั้นมื้อนี้
เลย งานชบกะคือมื้อวานนี่กะเนาะหากระโปรงวานนี่ วานนี่กะเอ้ยน้อง ฮะ
ไปแล้วมันเกิดว่ามันทำมันมีบ่
เออบ่ต้องมาบอนทุกบอนยากบาดนี้บอนห้างพุ่น
มากรอบบอกให้ชุดใจแน่ ขึ้นมันผมมีเงินนี่ยากตายนี่
เออยากได้บ่มีเงินน่ะ
ยากเลย เป็นก่อนสิมองเงิน
หมอพ่วงกะแล่นใต้แล่นเนื้อก็มันสิบ่นำอากะเนาะ
บ่ดีหรอกไปตู้จริงๆเงินตู้นอกมันบ่ดีหรอกตั้งแต่คือเลย
ไป
ไปหาไม่ทานที่นะ
ทานเลยดำทานเฮือนไผมีน่ะทานพ่วงมึงดู เอากะเกียมแล้วเฮยยันว่าแขกคนมาเฮากะ จะเฮือนไผมีทานเฮือนเฮากะไกลแท้ เฮือนไอ้พวงบ่มีบ่ ช่างเป็ดเนาะเฮ้ยเนาะไผสิคิดว่าเราสิไปไวเนาะ เออ ช่วงสิหากะยาเฮ็ดแท้นี่ น่ะอิน
แม่ป้าของเพิ่นนี่ก็
อ่ะแม่ได้แล้วเฟอร์นิเจอร์ดีเจเราเฮ็ดกงกบ
แม่นเด้อเนาะของเพิ่นเนาะ
ล้างน้ำเปิดน้ำใช่ จูไฟข้างหมดเข่าก่อน
ค่ะเอาแม่เอาแม่เงินหนุนเงินลางน่ะ คนต้มหนึ่งเขานี่ได้ไหม
เอ้า แม่นได้น่ะมืดช้ำ
เอาเงินรถไปแม่
เอาเงินรถไปไว้
เอาหัวรถน่ะป้ามันนี่เนาะ
พอน้ำอาแน่ตูกะ วันค่ำกับพ่อแซดอาอยู่อาว่ะ บัดเสียแล้วบัดโทษได้พวงเลยแซดบอกได้ แท้กะบ่ได้ยักแล้วเองก็เห็นอยู่ดอกอันเอาเต้าอกชีจักว่าไปใส่บัง แท้กะจอดอยู่กันน่ะเนาะ
เอาไปบ่ได้เนาะ เอามาแตหน้ารถ ตึกบ่ได้สมองนี่จักสิไปบ่ได้เฮาก็แล่นไปหานำพี่นำน้องอยู่แตะกี้น่ะ
แม่นพื้นผู้ไกลก็พ่อบอกไปดอกว่ะ
เขาว่าเฮาไว้เอ้ยน้องกันบ่พากันว่าสิเด้อ
บ่แม่น
น้อยใจอยู่
บ่แม่นจังซั่นเนาะมันสับสนบ่
โอ้ยสับสนยังหำชงสิจอดแท้น่ะแม่นนักตูน่ะ
บอกเปได้
จังไงแต่เฮาก็
พวงกับบตีดอกเราหลายเวียกหลายงานเฮ้ย
บ่ตีดอกโตนะ
กับมึนตึบโลดแหละไม่ยังหำนะ ฉีดฉีดลงไปยังเฮ้ยนี่อ้าวอ้าวเปิดใช่
ให้ฉาย
นี่เอ้าใช่น่ะนางเอาไปใช้น่ะ
เอาไว้ไว้นั่งสิโต
หนอกสไลก็บ่มี
ไปหำไปหาเอาวันนั้นเด้ วันค่ำไปเอาอยู่ ใช่
มินปรกปะแลแค่ถูนี่
วันค่ำเอารถใหญ่บ่ไปเอาชื่อเครื่องน่ะ
รู้จัก
เออพอได้มาอันนี้ เนาะยันฝนตกได้ผลหนักคืมซ้ำพ่อสาวมุกดาพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียชีวิตประมาณจักโมงหำบ่
3 โมงปลายเนี่ย
บ่าย 3 โมงนี่แหละ4 โมงบ่เฮ้ย
3นี่แหละเรา
4ประมาณ3 โมงนะเออเฮานั่งพักผ่อนเกี่ยวข้าวอะเนาะ
เดี๋ยวเขา3 โมงปลายประมาณ 3 โมงปลาย
เอารถออกเอารถออกแล้วก็เฮายันมาฝนตกฟ้าลมกันยังว่าอยู่นี่เนาะ
เออหนึ่งของน้ำนี่เด้
มินยังมันมีแนวตายบ่เฮ้ย
มันมีเน่าซะมีเน่าปลาแหลกบ่ว่ะ
เนาะถิ่มประเดกใกล้บ่
เตียงตัวนี้มันใช้งานบ่ได้เลยพากันหามไปเร็วบัดนี้ ใช้งานบ่ได้เด้ตัวนี้
อ่ะโอเค พี่น้องเอ้ยที่ได้จบคลิปซ้ำนี้ก่อนถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะอันว่าพ่อสาวมุกดามาแสดงความเสียใจนํเพราะว่าคือทางสาวบุญตาก็เป็นน้องพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางพ่อสาวมุกดาวันเนี่ยก็ เป็นอ้ายเป็นลูกเอื้อยของแม่กับพี่น้องกันพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็สิมาซอยงานเพิ่นมื้อเช้าก็ไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็เป็นกระทันหันนะคันว่าเป็นลายมือก็สิมาเบิ่งมาแย่งกันต้องนำหั้นนะอันนี้ลูกเพิ่นก็คือว่าโอ้ยเนาะจักสิเล่นไส้เล่นเนื้อ มีแต่ว่า ขอแสดงความเสียใจน้ำลูกหลานเนาะคือแม่สามุกดาวันเนี่ยก็เสียไปโดนแล้วพี่น้องเอ้ยมาเสียพ่ออีกแบบนี้เนาะโดยอ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวหรือว่าเสียใจน้ำครอบครัวของหลานเนาะไป โอเค พี่น้องเอ้ยสิได้จบคลิปก่อนเด้อซอยงานเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ <laughs> ว่างานหนักเติบได้อเฮา อ่ะสำบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย